Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับที่ถ้าเราวิเคราะห์ให้เห็นชัดเจนก็คือว่ากีฬาวอลเลย์บอลถึงแม้จะอยู่ในสนามที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่มีการขยับจังหวะมีการเคลื่อนที่อยู่แทบจะตลอดเวลานะครับและที่สำคัญต้องออกแรงในการกระโดดในการตีบอลตบบอลในการสกัดกั้นบอลในการเคลื่อนที่เพื่อรับบอลต่างๆนั้นนะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องค่อนข้างสูงจึงเป็นประเภทกีฬาที่จะต้องอาศัยกำลังความแข็งแรงและก็ความอดทนของร่างกายที่สูงมากๆอีกกีฬาหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
นะครับนั้นจึงมีความจำเป็นที่ในกีฬาวอลเลย์บอลจะต้องมีการฝึกและก็พัฒนาที่เราเรียกว่าสมรรถภาพทางกายด้านนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญในการฝึกซ้อมครับ
ครับ
โลกปัจจุบันของวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เราพยายามพูดถึงกันนะครับสิ่งที่สำคัญว่าได้มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเข้ามาเสริมเป็นอย่างมาก
ครับผม
นะครับในบ้านเราเองก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้มาพัฒนาเฉพาะส่วนเฉพาะจุดของนักกีฬาแต่ละด้านนะครับแต่ละองค์ประกอบต่างๆนะครับรวมถึงบางอย่างกระบวนการการฝึกเองก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องมืออย่างเดียวนั่นก็คือเรามีหลักการที่ทันสมัยมีงานวิจัยมีหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้พัฒนาการในเชิงของกระบวนการการฝึกที่อาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาได้เข้ามามีบทบาทสำคัญที่จะผลักดันให้
ครับ ครับ
นักกีฬามีความแกร่งทางด้านร่างกายเพื่อที่จะส่งผลต่อเรื่องของเทคนิคทักษะที่ใช้ในเกมการแข่งขันโดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลครับ ครับธรรมชาติของวอลเลย์บอลเนี่ยมีการกระโดดมีการเคลื่อนที่บ่อยครั้งรวมถึงแม้แต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหลักๆก็คือมีทั้งจังหวะรุกแล้วก็รับนะครับซึ่งการเคลื่อนที่จะมีความแตกต่างกันนะครับงั้น
ครับผม ครับ
ตัวตีบอลต่างๆเนี่ยก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นบอลหัวเสาบอลเร็วหรือบอลในลักษณะต่างๆบอลโค้งก็ตามแต่รวมถึงตัวรับอิสระต่างๆรวมถึงตัวเซตเตอร์ซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่จะมีความแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ด้วยเหตุผลที่เป็นธรรมชาติของวอลเลย์บอลตรงนี้จึงทำให้กระบวนการการฝึกเพื่อเสริมเฉพาะด้านให้กับนักกีฬาเนี่ยได้ถูกแยกแยะให้เป็นรายละเอียดเฉพาะตำแหน่งมากขึ้นอันนี้เป็นหัวใจหลักที่จะทำให้นักกีฬานั้นมีพัฒนาการที่สอดคล้องกับความสามารถที่มีอยู่แล้วก็ที่สำคัญตำแหน่งที่รับผิดชอบในการเล่นนั่นคือการฝึกจึงมีการแยกแยะให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติของกีฬาวอลเลย์บอลให้มากขึ้นครับอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการสำคัญซึ่งผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลให้ความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่พัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลได้มากได้ดีมากขึ้นในช่วงหลังๆนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
หลายๆคนพยายามมองถึงว่าทำไม ต้องมาเกี่ยวข้องกับระบบพลังงานแบบแอโรบิกซึ่งวอลเลย์บอลเคลื่อนที่อยู่ในสนามเล็กๆสั้นๆนะครับแต่ที่จริงแล้วในเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลในแต่ละเซตกว่าจะได้ครบ
ครับ
ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ยมันมันยาวนานนะครับยิ่งในบางเกมที่ต้องแข่งขันไปถึง
ครับ
ห้า เซต สี่ เซต ห้า เซตนั่นคือความลำบากที่ต้องต่อสู้กับความเมื่อยล้าที่เกิดขึ้นนั้นคำว่าแอโรบิกก็คือระบบพลังงานที่จะต้องอาศัยกระบวนการออกซิเจนก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับระบบความทนทานของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดและก็ความอดทนของกล้ามเนื้อซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับกีฬาวอลเลย์บอลอันหนึ่งนะครับงั้นแอโรบิกก็คือรากฐานหรือพื้นฐานสำคัญของความอดทนของร่างกายครับ
ครับ ครับ ครับ